โม <In> <laughs> บิตะอิสานกายไปกินกัน s t o กต่วส่วนอันนี้ก็คือราบปลาหมึกนะคะส่วนอันนี้ก็คือเนื้อยากนะคะส่วนอันนี้ก็คือข้าวเนื้อย่างนะคะ นี่ก็คือหอยจอบซาซิมินะคะส t o p บกอดคนนี้ก็น้องผมนะครับหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยคันะัน้ส่วนนี้ก็คือเฟนไฟล์กลับมายังน้อยแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ อย่างเบียวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับขนาดสต๊อปได้ยุ่งเบี้ยวนะครับงส่วนนี้ก็คือเบคอนชีสนะคะนะน่ากินผมก็อชอบกินเหมือนกันต้นนี้ก็คือสามชั้นทอดนะครับที่แม่พ่อผมสั่งมานะคะสต๊อบ <Stop. S 2> เรามาดูกันนะครับว่าหน้าเบี้ยวอีกเหมือนเดิม อัน <c oughs> นี้ดเบี้ยววทกน่ว้ายเรที่ยออบียรับอันนี้นกค็ค,คือหน้าตาเมนูนะครับ <c oughs> ส่วนเรี่ยวนะตัวนี้ก็คือเนื้อที่ผมไม่ชอบกินเนะอ,อ,ออนะอ้าว <c oughs> okay. 哈哈哈哈哈！啊。啊啊啊